One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
อ่ะไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง
กินอันนี้ให้หมดก่อนเนี่ย กินในถ้วยหมด
เดี๋ยว ยังนะ ขอกินข้าวไปด้วยได้ไหม ฮะสวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะครับ อืม กินข้าวเย็นกันหรือยังครับ อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งเครียด อันนี้เพิ่งกินข้าวเย็นครับ อืม อ่ะ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วย เยียวยา อีกหนึ่งวันที่ต้องมาตอบเรื่องของเยียวยานะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก่อนอื่นกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ เพื่อให้ทุกคนได้รับถึงข้อมูล อย่างทั่วหน้านะครับอืม อืม สวัสดีครับสวัสดีครับอืม อร่อยไหมนี่คือข้าวเย็นครับเมื่อกี้ไม่ได้กินนี่ขอกินนิดนึงเดี๋ยวเป็นลม อืม อ่ะโอเค หลายคนก็ถามผมมาบอกว่า เนี่ยได้ยินด้วยความน้อยอกน้อยใจนะผมก็หิวอ่ะยังไม่ได้กินค่ะอ่ะโอเค ด้วยความน้อยอกน้อยใจทำไมมันมีแค่สี่อาชีพเท่านั้นเองแท็กซี่เออแท็กซี่ขายลอตเตอรี่เอ่อ <coughs> ไม่กี่อาชีพเท่านั้นเองที่ได้เงินเอาแหมคนไทยเราก็ฟังแต่เพจเนาะเขาก็บอกแล้วเป็นแค่กลุ่มแรกถูกไหมครับวันนี้เป็นแค่กลุ่มแรก อืมส่งน้ำปลาหวานไปให้โอเคเขาก็บอกแล้วว่ากระทรวงการคลังเนี่ยพิจารณาเป็นแค่กลุ่มแรกเท่านั้นเองนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยาถูกไหมครับยังมีกลุ่มอื่นๆที่จะได้รับเงินเยียวยาอีกแต่เพียงแต่ว่าเอ่อเงินเร็วสุดเนี่ยน่าจะวันที่แปดตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวไปเมื่อสองวันมินั้นแล้วเนี่ย มันก็มีหลากหลายอาชีพที่เขาจะพิจารณาเป็นอาชีพต่อๆไปต่อๆไปเป็นกลุ่มต่อไปซึ่ง สาเหตุที่เขาพิจารณาสี่กลุ่มนั้นก่อนเพราะว่าสี่กลุ่มนั้นเป็นบุคคลที่ขึ้นทะเบียนมีประวัติกับกรุงไทยอยู่แล้วครับมันก็เลยง่ายต่อการตรวจสอบนะครับแต่อาชีพอื่นไม่ต้องน้อยใจอาชีพอื่นไม่ต้องน้อยใจครับเนี่ยมีคนส่งเข้ามาหมอนวดลิเกค้าขาย เย็บปักถักร้อยเย็บผ้าอยู่บ้านทำไมรัฐไม่ให้ทำไมเขาไม่ใช่คนไทยโอ้โหมาสารพัดเลยฮะก็บอกว่ากลับไปอ่านก่อนนะครับว่าเขาบอกแค่กลุ่มแรกกลุ่มแรกวงเล็บว่ากลุ่มแรกครับกลุ่มอื่น กำลังพิจารณาอยู่ เพราะว่ามันต้องอาศัยหลักฐานเยอะพอสมควรนะครับสำหรับกลุ่มอื่นนะไม่ถามคำถามซ้ำเด้อเปิดโอกาสให้คุณหนุ่มได้แจ้งข่าวใหม่ๆบ้างอ่ะเราก็จะมาแจ้งข่าวใหม่ๆนะครับว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างวันนี้ผมพยายามจะเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อจะดูว่าทางกรุงไทยบอกว่าสามารถแก้ไขได้แต่ไอ้ปุ่มแก้ไขมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้นี่ก็ไม่เก่งคอมพิวเตอร์มีแต่แค่ปุ่มยกเลิกนิดนึงนะครับคำว่ายกเลิกคือสละสิทธิ์เข้าใจไหมฮะยกเลิกคือสละสิทธิ์ ไม่เอา ห้าพัน บางคนอาจจะกลัวใส่ข้อมูลผิดหรืออยู่มาตราอื่นกลัวมีความผิดทางกฎหมายจะยกเลิกแล้วก็ยกเลิกแต่ยกเลิกแล้วสมัครเข้าไปใหม่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะถือว่ายกเลิกคือสละสิทธิ์ โอเคไหมฮะเดี๋ยววันนี้เราจะชี้แจงฟังคำชี้แจงจากทาง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับว่าตกลงแล้วเป็นยังไงบ้างกลุ่มไหนจะพิจารณายังไงเนี่ยช่างตัดผมหมอนวดอะไรยังไงก็เดือดร้อนลิเกลำตัดหมอลำหมอลำซิ่งโอ้โหส่งข้อความ inbox มาหาผมเยอะมากตอบได้ตอบตอบไม่ได้ก็ผมก็ตอบไม่ได้นะครับนะฮะ ทำไมคุณอนุวัฒน์ <coughs> อธิบายละเอียดกว่าข่าวช่องเจ็ด <coughs> ออกข่าวช่องเจ็ดกับเวลาแพงครับคุณครับอนุวัฒน์ไม่มีเวลาไม่เนี่ย Facebook ไม่มีค่าเวลาเข้าใจไหมไม่มีค่าใครจะลงสปอนเซอร์ก็ได้นะไม่ว่ากัน อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องเนี่ยขายของที่ตลาดก็เป็นอาชีพอิสระทำไมไม่ได้คือจริงๆแล้วมันได้แต่มันเป็นอาชีพ <coughs> ถัดไปที่เขากำลังพิจารณาไงครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะคุยกับทาง เลขานุการ รัฐมนตรีคลังให้ช่วยรับเรื่องไปหน่อยสำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้เข้าถึงเทคโนโลยีบางคนก็ฉันลงทะเบียนมา สามสี่ รอบลงเป็นสิบรอบแล้วจนท้อใจเลยทำไมลงไม่ได้ฐานข้อมูลมันจะสามารถเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้เนี่ยได้ไปลงทะเบียนจากตรงไหนจุดไหนหรือว่ามี <coughs> การส่งข้อมูลได้ไหมเนาะมันจะได้รับเรื่องไปเลยนะเดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะครับทำไมยังไม่ได้ เอส เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ย <coughs> พอดีกินข้าวอยู่ไอนะฮะแต่ยังไม่เป็นโควิดผมตรวจแล้วโอเคนี่ไงนักดนตรีนักร้องก็ลำบากเหมือนกันทำไมเขาไม่พิจารณาใจเย็นใจเย็นทุกคนครับใจเย็นนะคุณพี่ครับคุณพี่ใจเย็นนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาพิจารณากลุ่มแรกไงคำว่ากลุ่มแรกเนาะกลุ่มแรกไปสี่อาชีพกลุ่มต่อไปกำลังพิจารณาอยู่เนาะเนาะเปิดร้านซักรีดเดือดร้อนเหมือนกันอ่ามาอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าชอบชอบชอบอ่าโอเคเดี๋ยวเราต่อสายนะครับกับคุณธนกร วังบุญชัยชนะเสียงหายโอเคไม่เห็นมีข้อความอะไรของคุณอนุวัฒน์ไม่เห็นข้อความอะไรหรอครับ <coughs> ทีแรกทำไมไม่บอกว่ากลุ่มที่ลงทะเบียนก่อนแล้วกลุ่มเอออะไรสักอย่าง เออนักแสดงประกอบถ่ายอะไรอย่างนี้ บอยมาแล้วเหรอ โอเค อ่ะเดี๋ยวไปรับน้องมาก่อน อ่าโอเค เขาปิดทะเบียนลงใหม่วันนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่วันนี้ หยุดขายก็อดตายอ่ะโอเคมัคคุเทศก์ผมลงมาสิบครั้งแล้วพี่พื้นที่ภูเก็ตทำไมลงไม่ได้ก็ลองไปฟังคลิปของธนาคารกรุงไทยชี้แจงนะครับเนื่องจากว่าฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยที่ส่งไปให้กรุงไทยกับ ข้อมูลตามบัตรประชาชนเวลาคีย์เข้าไปมันอาจจะมีผิดพลาดบางคนเนี่ยลงคำว่านายหรือนางสาวหรือว่านางก็ลงผิดก็ลงไม่ได้แล้วนะครับ ถูกไหมฮะ ลงผิดก็ลงไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะถามด้วยว่ามันสามารถจะมีช่องทางที่เปิดโอกาสที่ลงทะเบียนไม่ได้มันมีปัญหาเรื่องลงเท่าไหร่ก็จะมีช่องทางไหนบ้างนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอโทรก่อนโทรแบบบ้านๆนี่แหละ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเนาะ ทนเมื่อยมือหน่อย
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อนุวัฒน์ครับพี่
ครับผม ครับผม
อ่าตอนนี้มีคนดูอยู่ประมาณในเฟซอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับ เอ่อตอนนี้เราคุยกับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณธนกรนะครับสวัสดีนะครับคนชาวเฟซก็สวัสดีกันด้วย
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับคุณอนุวัฒน์ครับ
คืออย่างนี้พี่ผม <coughs> ขออภัยนะฮะ
ครับ
<coughs> คนน้อยใจเยอะมาก หลังจากก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าสี่กลุ่มพิจารณาแล้วแต่ว่าคนอื่นคือคนบางทีก็ รับฟังแค่สี่กลุ่มนะฮะเขาก็อยากจะน้อยใจว่าหมอนวด ตัดเย็บเสื้อผ้าหรือว่าลิเกหรือว่าทำไมไม่พิจารณาเขาบ้างอ่ะพี่ชี้แจงหน่อยครับว่าเขาน้อยอกน้อยใจแล้ว
คือคืออย่างนี้นะฮะคือคือในหลักการเนี่ยท่านอุตตมะสาวนายนเนี่ยท่านรัฐมนตรีคลังเนี่ยได้ให้นโยบายอย่างชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราให้ความสำคัญเฉพาะ คนขายลอตเตอรี่
ครับ
หรือ สี่กลุ่มหรือแท็กซี่มอไซค์รับจ้างอะไรเหล่านี้อย่างเดียวนะครับกระบวนการพิจารณาของกระทรวงการคลังเนี่ยเราใช้
ครับ
ไอ เอ และก็ใช้บุคลากรเป็นสิบหน่วยงาน
ครับ
เราไม่ให้เฉพาะสี่กลุ่มนี้เท่านั้นนะครับพิจารณาพร้อมกันหมดเลยนะฮะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
อ่าฟังอ่าทุกคน ฟังและสบายใจนะครับพิจารณาพร้อมกันนะครับ
นวดแผนโบราณ ขอให้สบายใจว่าทุกคนเนี่ยเสมอภาคกันหมดนะฮะ
ครับ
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 ครับครับแต่ว่าที่ที่สี่หน่วยงานเนี่ย
แสดงว่าตอนนี้ก็คือว่า ครับ
ครับครับที่สี่หน่วยงานเนี่ยที่ผมบอกว่าสี่อาชีพ ที่ท่านผู้อำนวยการสสคที่เป็นโฆษกกระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ
ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยเนื่องจากว่าสี่หน่วยงานเนี่ยมันมีข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้วเช่นสมมติว่าผู้ขาย สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะขึ้นทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงไทยนะครับ
ครับ
คนขับแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มีการขึ้นทะเบียนไว้ที่กรมการขนส่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบุคคลเหล่านี้
ครับ
พอตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ที่เชื่อว่าเขาเขาครบถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็เช่นเดียวกัน
มันมีฐานข้อมูล ครับ
ก็ครบเหมือนกลุ่มนี้เหมือนกันเพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่ที่ธนาคารออมสินกับธนาคารธกสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลเลยนะครับเราเท่าเทียมและก็รัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับทุกอาชีพนะครับถ้าท่านเข้าหลักเกณฑ์ตามที่บอกก็คือหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านอยู่ในเป็นผู้รับผลกระทบนะครับจากโควิดนะครับเป็น
ครับ ครับ
ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับเป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระเหล่านี้ท่านได้แน่นอนไม่ต้องกังวลครับครับ
ครับครับอาแสดงเงินเงินเงินเม็ดเงินก้อนแรกที่จะโอนนี่คือประมาณวันไหนได้ครับตอนนี้เคาะมาหรือยังครับ
ครับ ครับ เม็ดเงินก้อนแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแต่ประมาณวันที่แปดหรือเก้าเนี่ยนะฮะก้อนแรกก็จะออกไปแล้วนะครับ
แปดถึงเก้าเมษายนนี้ ครับ
เมษาเนี่ยครับครับครับ
ครับ
ครับ
เอ่อท่านธนกรครับมีคนถามมาเยอะคือพยายามจะลงทะเบียนหลายรอบแล้วลงไม่ได้เลยบางคนบอกลงเป็นสิบรอบแล้วท้อแล้วลงไม่ได้
ครับ คืออย่างนี้ฮะ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะรับไว้ พิจารณาและแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีคนไปลงทะเบียนเนี่ยถ้าทำถ้าผมจำไม่ผิดแต่เกือบยี่สิบสี่ล้านคนนะยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสี่ล้านแล้วตอนนี้นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบเนี่ยมันอย่างช่วงแรกผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาลงทะเบียนกันเยอะมากนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาในระบบแล้วท่านสามารถลงได้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะมีคนขอยกเลิกถึงประมาณแสนเจ็ดหมื่นคนนะครับ
ครับ ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคน
ก็คือใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบที่ธนาคารกรุงไทยดูอยู่เนี่ยเราเปิดโอกาสให้คนที่เข้าใจว่าตัวเองมีสิทธิ์นะแต่ว่าพอนึกขึ้นได้ว่ามันอาจจะลงคลาดเคลื่อนหรือเข้าใจว่า มันมันไม่ใช่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
ที่มีคุณสมบัติครบเนี่ยเราเปิดให้โอกาสให้ท่านเนี่ยได้ยกเลิกเพื่อว่าในกระบวนการมันมีเรื่องคดีอยู่อาญาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ประเด็นหลักของรัฐบาลเป้าหมายหลักเนี่ยเราต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งหมดเราไม่ต้องการเราไม่ต้องการตั้งสมมติฐานว่าใครจะเข้ามาโดยที่โดยที่ฉวยโอกาสหรืออะไรก็ตามทีนะเราไม่ได้มองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยท่านอาจจะพลาดพลั้งเผลอหรือผิดพลาดเนี่ยท่านยกเลิกได้นะครับ
ครับ อ่ายกเลิกจากความไม่รู้อ่า
ครับ ครับครับครับใช่ครับ
ครับ ทีนี้หลายคนบอกว่าลงทะเบียนก็ลงไม่ได้ทำยังไงก็ลงไม่ได้สักทีจากระบบทางทางทางออนไลน์ทางทางธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรเนี่ยนะฮะมันจะมีช่องทางต่อไปในอนาคตไหมครับที่ที่จะเปิดให้คนที่เขาลงทะเบียนไม่ได้หรือว่าทำยังไงก็ได้ลงไม่ได้สักทีหนึ่งมันจะทำยังไงได้ไหมครับ
ครับ ครับครับ คืออย่างนี้ฮะตรงนี้เนี่ยผมก็เพิ่งได้ยินเนี่ยนะครับเพราะว่ากระบวนการอย่างที่ผมบอกอะวันนี้มันมันมาถึงยี่สิบสี่ล้านคนแล้วถือว่าเยอะนะฮะแล้วก็แล้วก็มันไม่น่าคือระบบก็มีการปรับปรุงตลอดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลตรงนี้ไปแจ้งที่ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยากจะแจ้งไว้กับพี่น้องประชาชนก็คือว่า
ครับ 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 เชิญครับ
หลังจากนี้นะครับ ก็จะมีการมีข้อมูลไปว่าสมมติว่าท่านลงทะเบียนแล้วเนี่ยมัน มัน บกขาดเอกสารขอเอกสารเพิ่มเติมอะไรต่างๆเหล่านี้ตรงนี้แก้ไขได้
ครับ
จะมีข้อมูลจากธนาคารกรุงไทยไปถึงท่านว่าว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมนะท่านสามารถที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาได้อะไรแบบนี้แก้ไขตรงนี้ได้นะครับตรงนี้
ครับ
ก็ก็ได้แจ้งไว้ด้วยหลังจากนี้ก็จะมีระบบตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ
อ๋อแต่ว่าวันนี้เนี่ยเปิดโอกาสคือผมเข้าไปดูหน้า
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เอ่อมีอีกปุ่มหนึ่งเกิดขึ้นก็คือให้ยกเลิก
ครับ ยกเลิกถูกครับวันนี้คือเราเพิ่มเฉพาะระบบปุ่มนี้ก่อนนะครับเพื่อให้คนที่ เข้าใจว่าเข้าใจผิดหลงผิดหรืออะไรก็ตามทีได้ยกเลิกนะครับตอนนี้เหมือนที่ผมบอกวันนี้มีพี่น้องประชาชนเนี่ยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะได้มายกเลิก
ครับ
เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับครับ
ครับยกเลิกแล้วเนี่ยคือยกเลิกอาจจะตอนแรกก็อาจจะยกเลิกเพื่อแก้ไขหรือเนี่ยถ้ายกเลิกแล้วหมายถึงสละสิทธิ์ไหมครับหรือว่าไงฮะ
ครับ ยกเลิกถือว่าสละสิทธิ์เลยฮะทำอะไรเข้าใหม่ไม่ได้นะครับ
ทำอะไรเข้าใหม่สมัครใหม่ทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหมฮะ
ไม่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับแต่ว่า คนที่ ข้อมูลไม่ครบหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวจะมี
ครับ
เอส เอ็ม เอส แจ้งท่านไปนะครับ
ครับ
ให้เพื่อให้ท่านมาแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลครับครับ
ครับการแก้ไขและเพิ่มเติมข้อมูลในอนาคตเนี่ยแหละฮะคือคือเข้าทางเว็บเดิมไหมครับหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
เว็บเดิมครับเว็บเดิมครับเดี๋ยวเจ้าที่ก็จะแจ้งมาจะมี เอส เอ็ม เอส ไปหาพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนฮะ
ครับ
ครับครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่สามารถลงแก้ไขได้ถูกไหมฮะ
มีครับแต่ว่าเขาจะแจ้งก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีแล้วก็แจ้งก่อนแจ้งก่อนเดี๋ยวจะมีครับเดี๋ยวจะมีหลังจากนี้ฮะ
อ๋อในอนาคต อ๋อ อ๋อแสดงว่าในอนาคตหลังจากนี้เนี่ยจะมีอีกปุ่มหนึ่งให้สามารถกดเข้าไปแก้ไขข้อมูลตัวเองได้
ครับ ใช่ครับ ใช่แต่ว่าแต่ว่าทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะ เอส เอ็ม เอส ชี้แจงไปก่อนบอกท่านบอกผู้ที่ลงทะเบียนก่อนนะฮะแล้วก็ท่านก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ
ครับ ครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับท่านธนกรมีอะไรอยากจะอยากจะบอกกับคนที่ฟังตอนนี้ขึ้นไป
ครับครับครับ ครับครับ
ยี่สิบห้าเค แล้วนะฮะ สองหมื่น กับ สามหมื่น คนแล้วอยากจะบอกอะไรนิดนึงไหมฮะ
คือคืออย่างคืออย่างนี้ฮะวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า เรา รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะท่านก็ทำงานทุกวันนะครับแล้วก็ท่านให้ความสำคัญถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
มาตรการต่างๆที่กระทรวงการคลังออกมาเนี่ยเราจะช่วยทุกอาชีพทุกกลุ่มนะครับไม่ได้พุ่งเป้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ
วันนี้นะฮะพี่น้องประชาชนที่ได้ ห้าพัน เนี่ยนะครับสามเดือนเนี่ย ถ้าท่านไม่ได้ ท่านก็อย่ากังวลนะฮะท่านก็จะไปอยู่จะไปได้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นมาตรการส่วนหนึ่งของรัฐบาลผมยกตัวอย่างเช่น
ครับ
วันนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่ได้นักศึกษาไม่ได้อะไรก็ตามทีนะครับแต่ หลังวันอังคารเนี่ย คณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยนะครับก็จะได้มาตรการที่รัฐบาลช่วยนะครับกลุ่มนักศึกษากลุ่มอะไรก็ตามทีท่านรัฐบาลก็จะช่วยท่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้สบายใจได้ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งท่านอย่างแน่นอน
ครับ แสดงว่าวันวัน
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ
ครับอังคารนี้คือที่ประชุมครม.เนี่ยมีเรื่องมาตรการเยียวยาอื่นๆสำหรับเกษตรกรสำหรับกลุ่มอื่นๆเข้าไปเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
ครับ มีมีกลุ่มอื่นมีครับมีครับมีครับคือผมอยากจะให้ฟังในรายละเอียดวันอังคารเพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยท่านทำงานทุกวันนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
วันนี้เราระยะที่หนึ่ง สองแล้วก็เดี๋ยวจะมีระยะที่สามซึ่งจะช่วยเต็มรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนคือเรายึดพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันมีระบบการเงินการคลังตลาดทุนด้วยที่จะต้องช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยรัฐบาลได้มองการแก้ปัญหาเป็นระบบนะครับไม่ใช่แก้ปัญหาค่อยแก้ทีละนิดทีละนิดไม่ใช่นะพลเอกประยุทธ์ท่านมองทั้งระบบเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอดทนใจเย็นๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ให้ความร่วมมือนะครับกับรัฐบาลภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยขอให้ท่านหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อและช่วยชาตินะครับและผมฝากอีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้ที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยคือวันนี้เนี่ยอยากผมอยากวิงวอนขอร้องไปยังพรรคฝ่ายค้านหรือนักการเมืองที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลเนี่ยขอให้ท่านให้ความร่วมมือ
ครับ ครับ ได้ครับ อ่ะ เอามีพ่วง
เรามาร่วมแรงร่วมใจกันช่วยแก้ปัญหาดีกว่านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาเล่นเกมการเมืองนะครับผมเนี่ย ให้สัมภาษณ์เนี่ยน้อยมากพาดพิงฝ่ายค้านก็น้อยมากแต่ผมจะขอความร่วมมือกับพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคนะครับว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เล่นการเมืองไม่สนใจเรื่องการเมืองสนใจเฉพาะการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับเลยอยากฝากคุณอนุวัฒน์กับพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ด้วยครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ขอบคุณท่านอนุวัฒน์มากครับสวัสดีครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอามีการเมืองพ่วงมาสักงั้นเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเราก็รับฟังเพื่อเป็นข้อมูลของเรานะครับก็อธิบายค่อนข้างชัดเจนคือสิ่งสำคัญคือพิจารณาทุกกลุ่มฐานอาชีพเอาไม่ต้องน้อยใจแต่ว่าต้องเป็นกลุ่มฐานอาชีพที่ขอกินข้าวไปด้วยได้ไหมเออต้องเป็นกลุ่มฐานอาชีพที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับวันนี้ พิจารณาเงินเม็ดเม็ดเงินก้อนแรกจะลงไปคือวันที่แปดหรือเก้าเมษายนจะพิจารณาให้เม็ดเงินก้อนแรกไปก่อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าปุ่มที่มีเขียนว่าตอนนี้ที่เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันก็คือขอยกเลิกยกเลิกคือสละสิทธิ์โอเคไหมครับยกเลิกคือสละสิทธิ์คุณอาจจะกลัวข้อกฎหมายต่างๆหรือว่าลงทะเบียนผิดหรือว่าใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จยกเลิกคือสละสิทธิ์แต่สำหรับคนที่จะแก้ไข ที่ทางธนาคารกรุงไทยบอกเอาไว้คนที่จะแก้ไขคือต่อไปจะมีปุ่ม ให้คุณได้แก้ไข แต่ต้องได้รับ เอส เอ็ม เอส จากกรุงไทยก่อน โอเคไหมครับวันอังคารจับตาดูครม.ครับครม.จะช่วยเหลือพี่น้องคือพี่น้องเกษตรกรนักศึกษาคนอื่นๆจะมีเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งของเกษตรกรนักศึกษานะครับจะเข้าไปวันอังคารที่ประชุมครม.อันนี้ก็ต้องตามให้อยู่นะต้องตามให้นะครับและที่สำคัญ เอ่อเอ่อมาตรการอื่นๆจะมีวันอังคารส่วนเรื่องที่หลายคนบอกลงไปแล้วมีปัญหาลงไม่ได้สักทีรู้สึกท้อแท้ใจทำไมลงไม่ได้ลงเป็นสิบครั้งแล้วไม่เอาก็ได้เงินห้าพัน เดี๋ยวเขาจะไปแจ้งกรุงไทยให้ท่านธนากรรับปากแล้วจะไปแจ้งกรุงไทยให้ว่าจะไม่มีช่องทางไหนที่สามารถจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้เข้าไปสมัคร แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้หรืออาจจะมีช่องทางอื่นให้นะ แต่เราก็อยากให้เม็ดเงินมาเร็วๆเพราะทุกอาชีพก็บอกว่าก็โควิดก่อนจะไปเราก็จะตายก่อนนะครับ โอเคเนาะกินข้าวกันไหม <laughs> หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ไลฟ์สดสามรอบนะยังไงก็แล้วแต่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ มาอีกแล้วทำไมพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ คุณรัตดาคุณไปอยู่ไหนมาครับอาจจะเพิ่งเข้ามานะคุณรัตดานะก็ชี้แจงมาตั้งแต่ตอนต้นเดี๋ยวผมปิดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยคุณรัตดาไปดูตั้งแต่ต้นเขาพิจารณาเหมือนกันหมดนะครับ อืม แล้วธนาคารอื่น เข้าใจว่าเงินห้า